ผมยังจำภาพภาพหนึ่งที่เป็นภาพที่ไม่น่าเอามาเล่าแต่ก็เป็นเรื่องเล่าอีกนิดหนึ่งแล้ว คือหลังจากที่ผมเดินทางออกจากบ้านไปแล้วอะไรแล้วเนี่ยครับ วันหนึ่งมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้สื่อข่าว เข้าไปที่บ้านผมได้แจ้งเหตุผลว่าเขาอยากจะคุยกับภรรยาผม ผมก็เลยบอกถ้างั้นเป็นเรื่องของภรรยาผมผมไม่เกี่ยว แล้ววันหนึ่ง น้องคนนี้เขานั่งคุยสัมภาษณ์ออกมานะนั่งสัมภาษณ์ภรรยาผมผมเองแม้จะไม่แทรกแซงแอบไปนั่งอยู่ไกลแต่ก็ยังเงี่ยหูฟัง <laughs> ว่าเขาจะคุยอะไรกันบ้างนะครับแต่มันมีคำพูดหนึ่งซึ่งผมรู้สึกได้ถึงความหมายที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกดีมาก คือน้องผู้หญิงคนนั้นซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวถามภรรยาผมว่า อาจารย์ทำได้อย่างไรที่อนุญาตให้อาจารย์ประมวล ออกจากบ้านไปในความหมายแบบไม่มีอะไรเป็นหลักประกันเลย ภรรยาผมเขาเงียบ ผมเข้าใจว่าเขาคงไม่ได้เตรียมคำตอบที่จะตอบสิ่งนี้และเขาคงไม่รู้จะหาคำตอบใดมา สักพักหนึ่งก็บอกว่า เพราะรักอาจารย์ประมวล ผมฟังโอ้โหก็ตอบดีนี่ <laughs> แล้วเขาพยายามจะอธิบายคือก็คุยกันในระหว่างผู้หญิงซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวกับภรรยาผมเนี่ย คือภรรยาผมก็บอกว่าเพราะรักอาจารย์ประมวล ตั้งแต่อยู่กินกันมาแกไม่เคยขออะไรเลย แล้ววันหนึ่งแกมาบอกความรู้สึกว่าแกต้องการจะทำสิ่งนี้ ตกใจเมื่อตอนได้ยิน แต่ก็มีความรู้สึกผ่านมาว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำก็คงมีความหมายบางอย่าง ที่เราอาจจะยังไม่รู้ เพราะถ้าที่ผ่านมาเนี่ยที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยเขาก็ทำอะไรไปหลายอย่างที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็ทำทำไม <laughs> แต่สิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกเชื่อมั่นก็คือเขาจะไม่ทำอะไรซึ่งเป็นเรื่องเหลวไหลเป็นเป็นความเห็นแก่ตัว เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันมีความหมายแต่เขาอาจจะพูดหรือไม่พูดในครั้งนี้ก็รู้สึกตกใจแต่ก็รู้สึกได้ถึงความหมายว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้ให้ตามที่เขาต้องการจึงอนุญาต ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ภรรยาผมพูดนั้นไม่ได้บอกผมดีนะครับแต่ผมกำลังต้องการบอกความหมายอย่างหนึ่งว่าในขณะที่เราบ่มเพาะสิ่งที่เป็นความรักอันบริสุทธิ์ขึ้นในใจเราความรักอันบริสุทธิ์ที่อยู่ในใจเรามันก็มี รัศมีมีมณฑลของมันที่จะแผ่ไปทำให้เกิดความหมายขึ้นในใจของบุคคลที่ใกล้ชิดเราเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนถ้าใครยังนั่งอยู่ที่นี้และเป็นยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาวหรือวัยไม่หนุ่มสาวก็ได้นะครับ โปรดเชื่อมั่นเถอะครับว่าการบ่มเพาะความรักอันบริสุทธิ์ขึ้นมาในใจเราแม้เราจะไม่ได้คาดหวังผลใดๆตอบคืนแต่ความหมายที่มันจะปรากฏขึ้นก็คือมีพลานุภาพทางบุคคลซึ่งสัมพันธ์อยู่กับเรานั้นเขาได้สัมผัสคุณค่าและความหมายของความรักและความรักนี้ไม่มีอะไรจะคืนมากไปกว่ามันจะมีความรักตอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นหัวใจสำคัญที่เราผิดหวังกันอยู่ในปัจจุบันเราต่างคาดหวังความรักจากจิตดวงอื่นคือคนที่เป็นคู่ของเราและต่างคาดหวังกันเช่นนี้จึงลักษณะกลายมาเป็นว่าเราต่างก็คาดหวังจากเขาพอคาดหวังและต่างผิดหวังจากกันและกันเพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่สมหวังความรู้สึกแบบนี้เป็นความรู้สึกที่แย่ ผมจึงบอกทุกคนนะครับที่ผมมีโอกาสคุยด้วยในปัจจุบันว่าทันทีที่เราเกิดความรักขึ้นในหัวใจโปรดตรวจสอบตัวเราเองให้แน่ชัดทันทีเลยว่าสิ่งที่เป็นความรักนี้ต้องมีความหมายที่เราเป็นฝ่ายรักเขา เราจะต้องเป็นฝ่ายรักเขาไม่ใช่เราเป็นฝ่ายถูกรัก เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงความหมายเวลาไปไหว้พระ ขอพรอะไรอย่าไปตั้งจิตปรารถนาว่าขอให้พบแฟนที่ดี หรืออยากขอให้มีแฟนที่ดี แต่ตั้งจิตปรารถนาว่าจะขอเป็นแฟนที่ดี คำว่ามีแฟนที่ดีคือเราต้องการความดีใจใจของเขา แต่เราไม่ได้เรียกร้องจากตัวเราเองเลยเพราะตั้งจิตปรารถนานี่จะไปไหว้หลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือใครก็ตามทีนะครับโปรดไหว้และตั้งจิตปรารถนาขอให้เราได้เป็นแฟนที่ดี คำว่าได้เป็นแฟนที่ดีคือได้มีโอกาสที่จะบ่มเพาะความรัก ความซื่อสัตย์ ความอดทนอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดขึ้นในเนื้อในตัวเราและทันทีที่เรามีความรักแบบนี้ครับนั่นคือเราจะไม่ผิดหวังเลยเพราะเราไม่ได้ทำให้สิ่งที่เป็นความรักมีความหมายอยู่ข้างนอก ความงดงามอยู่ในตัวเราเองไม่ได้อยู่ในใจดวงอื่น เมื่อตะกี้ผมเล่าถึงครูของผมท่านมหาโยคีซกเซนลาเชรินโปเชที่บอกว่าความเลวร้าย ที่สุด ก็คือการปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นในใจ ผมใช้คำพูดในโครงสร้างเดียวกันพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าความงดงามยิ่งใหญ่บริสุทธิ์ที่สุดคือเรา ให้ความรักเกิดขึ้นในใจเรา และเมื่อความรักเกิดขึ้นในใจเราเราจะไม่มีคำถามว่าเราจะได้อะไรจากเขา แต่เราจะมีคำถามตัวเองเสมอว่าเราจะทำอะไรให้เขาได้บ้าง ทันทีที่เรามีคู่ชีวิตขอให้มีโครงสร้างความหมายขึ้นในใจเราแบบนี้ ว่าความงดงามอันยิ่งใหญ่ที่สุดคือความรักที่อยู่ในใจของเรา คำพูดหรือคำถามไม่ใช่ถามว่าเขาจะทำอะไรให้เราแต่เราจะมีคำพูดบอกตัวเองอยู่เสมอว่าเราจะทำอะไรให้เขาและความรู้สึกแบบนี้ครับจะเป็นความหมายของความรักและความรักแบบนี้เมื่อเราบ่มเพาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากวันหนึ่งซึ่งเราเป็นวัยหนุ่มสาวจนกระทั่งมาถึงวันหนึ่งเมื่อเราแก่ชราเราจะได้สัมผัสความรักที่งดงาม ความรักที่งดงามที่ผมเข้าใจว่ามันคือรางวัลของชีวิตที่ยิ่งใหญ่แม้เราจะไม่ต้องการรางวัลนี้แต่ให้จำมาเลยนะครับผมกล้าพูดผมอายุหกสิบห้าปีในปีนี้เนี่ยครับมันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเราได้มีชีวิตอยู่และได้บ่มเพาะสิ่งที่เป็นความรักในใจของเรา ในใจของเราวันหนึ่งเรามีความรู้สึกได้เลย ว่าเราได้อยู่กับบุคคลที่เราไม่เคยโกรธเขา อยู่กับบุคคลที่เราไม่เกลียดเขา อยู่ในบุคคลที่เรามีความรู้สึกดีเหลือเกินที่ได้ทำสิ่งต่างๆที่ได้รับใช้เขาผมจึงพูดเสมอนะครับในปัจจุบันพูดเล่นสำนวนแต่จริงพูดจริงๆนะครับว่าผมไม่ได้มีกิจอื่นใดหรอกผมแค่เกิดมาเพื่อรับใช้ผู้หญิงคนนี้เท่านั้นเองและปัจจุบันนี้ผมมีความสุขเป็นล้นพ้นที่จะได้รับเธอ